สวัสดีค่ะ Saranya วันนี้เราไปหาหมอหนักหาดใหญ่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ขึ้นรถตู้นัตเวเรงกา หาหมอหาดใหญ่ ที่หาดใหญ่แล้วนะคะตอนนี้ รอคิวนะโอแล้วก็ไปเชียงฟังหูใหม่เชียงฟังหูเก่าๆมันเจียแล้วมองให้ทำใหม่ เมื่อเราใจเชียงฟังหูประมาณตามเดือนแล้วไปเอาเชียงฟังหูมาวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหา เดี๋ยว อยากมาให้ดูที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย จะไปหาหมอก่อนนะคะเดี๋ยวกันให้ดูนะคะบ๊ายบาย จะแล้วออกทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ไปตามเบาหู จะแล้วแล้วก็ เรียนมาไปเอา เจียงฟังหู แล้วก็คุณแม่ไปที่ตรงไม้ แต่ เราจะไปเตจันจะไปที่ขนมก่อนเตาลีญี่ปุ่น กอมเพมากชอบกินขนมกอมเพนแล้วก็ มาดูกันที่ขนมเกาหลีญี่ปุ่น ไป ก่อนกินนะถึงมาคือขนม อาขนมญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าเจอไหม ไม่รู้ว่าตรงไหนหรอ
แล้วก็เชียร์หมายเลขสี่ค่ะขอเชิญพนักงานแผนกผักผลไม้ที่ใดแล้วก็เชียร์หมายเลขสี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขนมเช้าดี อ้าไม่บอก อ้าวก็ทำการอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่าเจอแล้วอะไรเอามาคืน อืม